วัสดีค่ะ แฟนทางบ้านที่น่ารักทุกคนนะคะ นี่ค่ะ เมนูอาหารเช้าวันนี้ของคุณคริสนะคะ ขนมปังแซลมอน smoke หรือว่าแซลมอนลมควันนะคะ ก็เราจะกินคู่กับกาแฟ Petssy Coffee ของเรานะคะ แล้วก็นี่ค่ะ มีของหวานช็อกโกแลตนะคะ ด้วยนะคะ พอดีเมื่อวานเราไปที่เซ็นทรัลมาค่ะป้าเพชซี่ก็เลยแวะซื้อมาลุงคริสก็อยากกินค่ะเพราะแม่เขาจะทำให้กินบ่อยนะคะ มาอยู่ที่นี่ก็ไม่ค่อยได้กิน <laughs> เข้าไปเพซซี่กินปลาลงปลาร้ามากกว่าค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามากินไปคุยไปกันนะคะ อุ้ยกระเป๋าปลิว สวัสดีค่ะ แฟนๆทางบ้านที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้เราก็มาแบบสไตล์อาหารเช้านะคะ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็เราก็ซื้อแซลมอนลมควันมานะคะ แล้วก็ขนมปังตามชอบเลยนะคะ ส่วนใครจะโรยด้วยเกลือหรือว่าพริกไทยก็ตามชอบเลยนะคะ แต่ลุงคริสก็ชอบแบบเรียวนะคะ ส่วนป้าเพชซี่ก็อย่างนี้ค่ะก็ไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่นะคะ ก็โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามากินไปด้วยกันนะคะ กินไปคุยไปเหมือนเดิมค่ะ ก็แน่นอนนะคะ ช่วงนี้ก็เหมือนเป็นช่วง Coffee Time กับ Petssy Coffee นะคะ วันนี้เรามีแขกพิเศษก็คือลุงคริสนั่นเองนะคะดำก่อน ก็นี่ค่ะ ตอนนี้นะคะเรามีโปรนี่นะคะ แฟนทางบ้านเห็นไหมคะ นี่ค่ะ เรามีโปรผ้าพันคอนะคะ พันคอแบบนี้ได้นะคะ เรามีหลายสีนะคะ ตอนนี้เรามีอยู่6สีนะคะ ถ้าสั่งมาตอนนี้ก็จะได้สีตามชอบนะคะ นี่ค่ะ คลุมไหล่ได้นะคะแฟนทางบ้านสามารถคลุมไหล่ได้ เพราะเขาค่อนข้างผืนใหญ่และที่สำคัญนะคะ แฟนทางบ้านที่ได้ไปมีแต่คนชมเลยว่าโอ้โหผ้าสวยมากนะคะ แล้วก็นิ่มมากนะคะ นิ่มจริงๆค่ะ ก็ตอนนี้เรามีซื้อเป็นโปรนะคะ ซื้อกาแฟ4กล่องนะคะ แถมฟรีเนี่ยค่ะ ผ้าพันคอแล้วก็คลุมไหล่ได้นะคะ เหมาะมากเลยนะคะ กับช่วงหน้าหนาวแบบนี้นะคะ ขึ้นเขาลงห้วยนะคะ ได้หมดไปทะเลนะคะ ไปเมืองนงเมืองนอกได้หมดเลยนะคะ ก็สนใจก็ add ไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ ที่ป้าเพชซี่ขึ้นให้นี้นะคะ แล้วก็อีกอย่างนะคะ ตอนนี้เรามีฮอตไลน์แล้วนะคะ ก็นี่ค่ะที่ป้าเพชซี่ขึ้นให้นี้ก็โทรเข้ามาได้เลยนะคะ มีแอดมินดูอยู่นะ ดูแลอยู่นะ <laughs> ไม่ใช่ดูอยู่นะคะ แล้วก็ที่ Shopee เราก็มีด้วยนะคะ แฟนทางบ้านนี่ค่ะ อันนี้เป็นลายแถบเหลืองนะคะ เป็นลายไทยนะคะสามกษัตริย์เห็นไหมคะเขาจะตีขึ้นมานะคะ เป็นสามชั้นนะคะ เขาถึงเรียกว่าลายไทยสามกษัตริย์ สวยมากเลยที่สำคัญนะคะ นิ่มมากค่ะ แฟนทางบ้าน หลายท่านนะคะ ไปคอมเมนต์ใน YouTube ด้วยนะคะ แล้วก็พิมพ์มาบอกเราด้วยนะคะ ว่าผ้าสวยมากแล้วก็หลายท่านเป็น FC ใหม่นะคะ แล้วก็เป็นลูกค้าใหม่นะคะบอกว่ากาแฟเราอร่อยมาก ของเราเป็นกาแฟเพื่อสุขภาพนะคะ ทุกๆเช้านะคะ เริ่มต้นวันใหม่ด้วยกาแฟ Petssy Coffee นี่แบบว่าคุณได้วิตามินเลยนะคะแล้วเป็นกาแฟขมิ้นนะคะ ก็คือช่วยบำรุงรักษากระเพาะและก็ลำไส้ของเราด้วยนะคะ คือดีมากเลยแล้วเราใช้น้ำมันสกัดแทนครีมเทียมนะคะ ไม่มีไขมันทรานส์นะคะ สนใจก็ add ไลน์ป้าเพชซี่เข้ามาได้เลยนะคะ หรือว่าโทรเข้ามาสั่งซื้อได้เลยนะคะ ตามที่ป้าเพชซี่ขึ้นให้นี้ค่ะ สั่งมาตอนนี้นะคะ จะได้เลือกสีตามชอบเลยนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็มาชิมกันนะอู้แบบเห็นไหมคะลมแบบนี้มันนิ่มค่ะแฟนน้ำมันคือแบบมันใส่มันไม่สากคอ และที่สำคัญนะคะ ผ้าของเรานี่ซักได้นะคะ ซักมือได้ซักเครื่องได้นะคะ สีไม่ตกนะคะ เพราะว่าเราไม่ใช่ผ้าย้อมสีนะคะ ไม่ใช่ผ้าย้อมนะคะเป็นผ้าทอนะคะ ทอทั้งผืนเลยนะคะ จะไม่ใช่ผ้าย้อมเพราะผ้าย้อมในเวลาซักมันจะสีตกนะคะ อันนี้ไม่มีตกนะคะแฟนทางบ้าน You remember ที่we ไป what in a supermarket แล้ว we ไปทัด very แข็งเออแข็งมาก
Yeah, we not want to buy them.
เออแล้วแบบแล้วขายแพงด้วยแล้วโอ้โหแบบคุณคิดบอกว่าโอ้โหจะเทียบกับผ้าที่เราเอามาแถมกับกาแฟนี่โอ้โหอันนี้แบบนิ่มกว่า100%เลยนะคะ
Yeah.
อันนี้เป็นร้านในเซ็นทรัลเป็นคล้ายๆของญี่ปุ่นอะไรขนมปังอันนี้ คนเยอะเยอะป่ะพี่ต้องไปต่อแถวนะคะเนี่ย อร่อย มันเป็นเหมือนช็อกโกแลต อร่อยไหมไม่ เห็น you โรยอะไรเลย
Very good.
พริกไทยเกลือไม่โรย
No, I like pure. I just like salmon, cream cheese, and bread.
อ๋อ have cream cheese inside butter
Maybe.
ข้าวเราก็นี่แหละค่ะมะรืนนี้ก็เกี่ยวแล้วนะคะมะรืนนี้ก็ได้เลิกแล้วค่ะ ลงแล้วแต่เช้าเลยค่ะ เห็นแฟนทางบ้านแนะนำป้าเพชซี่มาว่าไม่อยากให้ป้าเพชซี่เรียกยายม่องเลยให้เรียกแม่ป้าเพชซี่ก็จะเรียกแม่นะคะ แต่ยายม่องเรียกตามหลาน นางกลับมาแล้วค่ะจากกรุงเทพนางก็ร้องห่มร้องไห้ กอดหลานมีวิดีโออยู่ค่ะ <laughs> นับดาว ก็คือหลานมาส่ง ก็อยู่ชลบุรีอ่ะ ไม่รู้ว่าน้องแทนอยู่ชลบุรีอ่ะเห็นเนี้ยมองนั่งนครชัยแอร์ของชลบุรีมาเมื่อเช้าอ่ะซี่กับลุงคิดเราไปยำรอบ ทีนี้น้ำมันเหมือนมันแห้งไอตัวรอบเหมือนมันลอยขึ้น ได้ปลาหมอมา2 ตัว แล้วก็ปลาดุกอุ้ยปลาดุกป่นอร่อยป่นอร่อยปลาช่อนด้วยค่ะ ยังไม่ได้ทำอะไรเลย แม่เขามาดูเขาบอกว่าให้ปลาหมอเข้าไว้ย่าง วันที่เกี่ยวข้าวเลี้ยงคนที่มาช่วยเราตากข้าวอะค่ะ ข้าวมัน2 แปลงนะคะ แต่มันก็เยอะอยู่เนาะยังไม่ได้ไปซื้อกระสอบเพิ่มเลยกระสอบมาใส่ข้าวของปีที่แล้วเราเอาไปนู่นไปนี่ มันก็เลยเหลือแค่50กระสอบ ไม่รู้ปีนี้จะได้กี่กระสอบค่ะ ก็อาจจะให้ผัวนะจ่อยมาช่วยด้วยค่ะ เป็นยังไง อร่อยไหม
Oh,
You try it อร่อยมาก I ชอบ
later maybe.
มันจะลองของคิด
Not match with chocolate and fish, not <laughs> match together.
Can I try one?
Of course.
Try นี่ดีกว่า
Good.
Because I cannot eat too much เอาอันนี้ค่ะ เพราะว่าอันนั้นไว้ให้ลุง แม่ลุงเขาชอบ แต่ที่สวิตแพง ถุงหนึ่งมัน
About that.
14 ฟรังก์คูณ40 บาท
Tipsy, 14 francs for a big one or small one?
For small I see you I want to buy
Mm-hmm. Yeah.
มัน 9 ฟรังก์
Mm-hmm. Yeah.
ถ้าเป็นเงินก็เกือบ400แต่นี่ลุงคิดซื้อมาถุงละเท่าไหร่
135 baht.
ร้อยตีซะ140 บาท ถุงหนึ่ง ของสวิตแพงเพราะลุงคิดบอกว่าภาษี
It's fair price.
สวิตภาษีเขาแพง
People shop give that for Christmas present.
ซื้อไปเป็นของขวัญได้นะคะ แม่ลุงคิดก็สั่งนะคะ สั่ง12 ผืนไปแจกเพื่อน แต่ของเขาต่างหากนะคะ ของเขา 4-5 ผืนค่ะเขาที่ต้องส่งไปพร้อมข้าวค่ะ รอข้าว
Yeah.
ซื้อไปเป็นของฝากได้เลยค่ะ เป็นของขวัญดีด้วยค่ะ ดูดีด้วย เราเป็นถุง มีถุงใส่ไปให้นะคะ ส่วนแฟนทางบ้านจะไปใส่กล่องของขวัญอะไรนั่นก็ต้องหากนะคะ
Towel and petssy coffee together. Perfect Christmas gift.
ใช่
Mm?
ส่งไปให้แม่ลุง
Mm-hmm.
รอข้าว แฟนทั้งบ้านหลายท่านที่เคยสั่งข้าวใหม่เราไปกินนะคะ ต้มอ่ะอร่อย เดี๋ยวป้าไปซี่อะไรเสร็จนะคะ ก็จะแจ้งบอกอีกทีนะคะ ราคาเหมือนเดิมค่ะ ถุงเล็ก150 บาท รวมส่ง ทั้งข้าวเหนียวข้าวเจ้าอันเดียวกัน ถุงใหญ่ก็300 บาท รวมส่ง คุณไม่ต้องจ่ายเพิ่มแล้วนะคะ สั่งเป็นถุงจ่าย300คือจบนะคะ ไม่ต้องมากังวลว่ามีเก็บไปทงไปทางแต่เราก็ต้องเก็บเงินก่อนนะคะ เพราะว่าข้าวค่ะ มันหนัก เพราะว่าค่าส่งมันก็แพงเนาะ เพราะว่านี่มันรวมส่งด้วยค่ะ คือถุงเล็ก150 บาทก็ไม่ต้องมาจ่ายอะไรเพิ่มแล้วกันทางบ้านนะคะก็รอนี่แหละค่ะเดี๋ยวไปซี่จะแจ้งอีกทีให้มันตากให้มันเก็บให้มันไปสีอะไรให้เรียบร้อยก่อน มันข้าวใหม่ค่ะ คนที่เคยกินข้าวป้าเพชซี่เนี่ยเขาถูกใจกัน หลายท่านที่บอกว่าซื้อให้คนปงคนป่วยแล้วไปต้มไปต้มแล้วแบบเขาแบบมันดูดีค่ะ ไปซดร้อนๆไปอะไรต้มอ่ะจะดีค่ะ แล้วป้าเพซซี่ก็จะต้มอ่ะทำรีวิวให้ดูอยู่ค่ะ อุ๊ยอร่อยอยู่นะคริส โอ้อยู่นะ
You like this one?
แล้วก็นี่ค่ะ
Happy.
วันนี้ค่ะ กาแฟเราสั่งไปโอ้โหเดือนครึ่งนะคะ เพราะว่าเราป้าเพชซี่ก็ลืมไปว่ากาแฟเรา เม็ดกาแฟของเรานำเข้าจากบราซิลเนี่ยมาส่งใหม่ๆเลยเนาะ fresh มากเลยค่ะ แบบ ส่งมาใหม่ๆเลยค่ะ หอมมากนะคะ
Mm-hmm.
เมื่อกี้เมื่อเช้าเรารถคันเบลเลอร์เลยค่ะมาส่ง
หอมไหม อืม
กาแฟเราจริงๆอ่ะเงียบๆไปอ่ะ
<laughs> Really good.
3-4 วันไม่ใช่อะไร <laughs> ไม่มีกาแฟค่ะ รอ ขายดีเกินค่ะ ขายดีมาก คือออเดอร์ปังมากออเดอร์อันนี้ค่ะ ปังจริงแถมผ้าพันคอ จนของหมด เราอุตส่าห์กะสั่งมาให้ทัน ที่ไหนน่าเราลืมไปว่ากาแฟเรา <laughs> ต้องนำเม็ดต้องนำมาจากบราซิลก็เลยโอ้ย พลาดไปนิดนึง เห็นไหมคะใน Shopee ถ้าใครไปสั่ง ตอนก่อนหน้านั้นนะคะ ก็จะเจอว่าหมดหมดหมดสินค้ามันหมดจริงๆมันไม่มีแต่ตอนนี้ก็ต้องไปอัปเดตใหม่ค่ะ แต่มาแล้วนะคะ กาแฟ แต่เนี้ย big อะไรนะ big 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 lot เลย big lot เลยนะคะ สั่งมาได้เลยค่ะ มาใหม่ๆด้วยค่ะ อากาศดีเนาะ ฝนไม่มีแล้วค่ะช่วงนี้ ฝนบาเปซี่คิดว่า น่าจะเข้าหน้าหนาวเต็มตัวแล้ว น้ำก็แห้งเร็วค่ะ น้ำแบบแห้งเร็วมาก เจอทั้งลมทั้งแดดนะคะที่นี่น้ำในนาจะแห้งเร็ว ก็พอดีแล้วเกี่ยวข้าวกันละ อีกหน่อยพอเกี่ยวข้าวเสร็จ เขาก็จะเอาวัวมากัน ที่ตรงนี้ก็ยังไม่เกี่ยวนะเนี่ย มันใกล้อ่ะแม่น้ำมันใกล้บ่อของหมู่บ้านค่ะ น้ำมันลึก บ้านไปซิให้ดู นี่ค่ะ ตรงนี้ค่ะ แปลงเนี้ยเขาเกี่ยวไม่ได้ค่ะ เพราะว่าอีตรงนั้นมันเป็นบ่อ เห็นไหมคะ เป็นบ่อแบบบ่อใหญ่เลย เป็นบ่อของหมู่บ้านนะคะ ทีเนี้ยตรงนี้น้ำมันลึก นี่รถไถเขาลงไม่ได้ค่ะ นาเพื่อนป้าเพชซี่เองค่ะ เขาคงต้องรอน้ำ เขาต้องแบบว่าเอาน้ำออกก่อนนะคะ เขาก็เกี่ยวอีช่วงนี้ไปก่อนค่ะ เนี่ยแปลงพวกนี้น้ำมันไม่ลึกค่ะ เขาก็เกี่ยวได้ แต่อีแปลงนั้นมันลึกมากค่ะ ถ้าลงเนี่ยรถเกี่ยวข้าว หรือบางครั้งเขาต้องมาเกี่ยวเองค่ะ คนต้องเกี่ยวเองเพราะรถลงไม่ได้เลยมันลึก เห็นปีที่แล้วเขาก็มาเกี่ยวมือกันเองค่ะ เนี่ยแปลงเนี้ย นี่ค่ะ ทีนี้พอเกี่ยวข้าวเสร็จนะคะ สิ่งที่จะตามมาก็คือมะม่วงเนาะ ก็จะเป็นหน้ามะม่วงละ อยู่แถวนี้ก็ดีค่ะ มันมีนู่นนี่เอาหงอาหารแบบว่าเปลี่ยน เหมือนเป็นของกินของดื่มเป็นฤดูกาลอย่างเงี้ยค่ะ ก็ มันก็ โอเคนะคะ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ป้าเพชรซี่ก็ฝากไปแค่นี้ก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวต้องไปส่งกาแฟค่ะ เพราะว่าออเดอร์มาเยอะมากค่ะ แล้วเราอ่ะยังไม่มีกาแฟส่งให้ แต่ตอนนี้กาแฟมาแล้วนะคะ เราก็เลยต้อง เอาขึ้นรถคง2เที่ยวนะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวป้าเพชรซี่ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ใครสนใจก็นี่แหละค่ะ ที่ป้าเพชรซี่ขึ้นให้นี้ที่ท้ายคลิปนี้นะคะ แอดไลน์แล้วก็ที่ first comment นะคะ จะโทรฮอตไลน์มาก็ได้ หรือว่าจะแอดไลน์เข้ามาก็ได้ หรือจะเข้าไปสั่งใน Shopee ก็ได้นะคะ ก็ได้หมดเลยนะคะ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ฝากแค่นี้ก่อนค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย